ญี่ปุ่นวันนี้ญี่ปุ่นไปไหนเนี่ย พาไปไหน
ไปเก็บผักบุ้ง มามาอู้กลางตรงกลางนา น้ำพริกกะปิไง
กะปิอีกเยอะ นี่ครับผักบุ้ง ผักบุ้งนา พอแล้วมั้ง
ไปไหนกันอีกล่ะ
ฮะ เจอปลาตัวปะ โอ้ยยอดกำลังผงกำลังงามเลยเนี่ย คล้ายๆจะหวานจกเลยวะ อืม อู้
ผักบุ้งที่เก็บมาอย่าทำอย่างวะเนี่ย ป้า
อย่าพัดนะ
โอ้หลายเหมือนกันเนาะ
ผัดอุ่นห่อนสักน้อยใส่หมูนิดหน่อย
วันนี้ดังหน่อยหนึ่งเนาะฝนตก
อ้าว บรรยากาศฝนตกนะพี่น้อง ภาคไหนตกกันแน่ นี่ อืม
ทุบเอาอีกกระเทียมอ่ะ ใส่พริกแดง
ใส่พริกกระเทียมไม่ต้องเจียวทุบยอมไปเลย น้ำมันหอยยา เต้าเจี้ยวอย่างน้อยหนึ่งจบ วันนี้ใส่อันนี้ไอ้นะใส่ ซอสฝาเขียวเต้าเจี้ยวน้ำมันหอย น้ำมัน ผงปรุงรสรสดี นี่ หน่อยหนึ่ง
อันนี้คือว่าใส่ไปในนี่เลยเหรอป้า
ใส่ไปในนี้เวลานี้โกนก็ควักควักกำเดียวจบสุกลำลำ โอ้ลำเลย อืมรสดีใส่รสดีหน่อยนึง ใส่หมูไปผัดก่อน ผักบุ้งสวดกำเดียวเลย
ใส่หมูนิดหน่อย
ใส่ใส่ค่ะเอามะพร้าว อืมอ่ะอืม
บุ้งลงไป
ใส่กันนั้นแล้ว โอนเข้าไป
ผักบุ้งใส่กรอบดีนะบอสมันสด
โอ้โหบุ้งกลางนาเนาะ มามามาขยับกันมา
โอ้ย ผัดผักบุ้งไปเก็บมาจากกลางนาแต่ว่านะ ง่ายๆเมนูนี่ ล้ำก่อนนะ
น้ำก็อยากหิวมามาหุงข้าวก่อนเร็ว
ผัดผักบุ้งนา
ผักบุ้งกลางนา
บุ้งนา
ผัดอุ่นห่อน ใส่น้ำมันหอยยาใส่เต้าเจี้ยวยาหมูน้อยหนึ่ง มามากินกัน
จิ้มก่อนเด้อ อืมผักบุ้งยังกรอบเลย ผักบุ้งกรอบมากเลยท่านผู้ชม อืม มันสดไง รสชาติพอดีเลยใส่ไม่เยอะเลยเนาะทำง่าย ไม่ถึงห้านาทีเสร็จ ลองไปทำกันดูนะ เมนูง่ายๆเนี่ย ทำผัดผักบุ้งใส่พริกแดงๆหน่อยอร่อยมาก อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เหมือนเดิม ญี่ปุ่นอยากฟังเลยไหม
หอน ฝากกดติดตามฝาก ไอ้กดติดตามเด้อ นี่ก็คลิปนี้ก็มีแต่อีแล้วนะมันน่ากันปากกันใหม่ ก็อย่าหาอย่างมาทำด้วยอันยังง่ายๆขวาเจ๋งหันเจ๋งนี่มาพัดมาแกงอัน บางคนก็โอ้สะบัดพัดผักบุ้งก็หู้แล้วบางคนก็โอ้จักกินข้าวกันอย่างห้องแรงเนี่ยโอ้หันอย่าพูดพัดผักบุ้งเขาก็อยากเข้าทานมันก็อยากคิดได้ นี่แล้วนะอ่า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ่า